มาถึงแล้วครับพี่น้อง Chatuchak weekend market ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ gate 18ครับ ก็ต้องขอกราบทักทายด้วยพี่น้องคนไทยพี่น้องคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทจะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวชมที่ Chatuchak weekend market นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เข้ามาแล้วครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ คนเต็มนะครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ ป๊าด ฮอดพู้นครับ โอ้โห เยอะจริงๆ วันนี้คือวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ วันนี้คือวันเสาร์ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:50 น.ครับ คลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย่างอัปเดตเนาะ มาเบิ่งว่าหม่องนี้จะมีชาวต่างชาติมาเยอะไหมนะครับ โอ้โห แต่ยามค่ำแบบนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับ บ่าวนัทก็เคยมาตอน 4-5 โมงแลงเนาะ แต่รอบนี้ก็เกือบ 1 ทุ่มนะครับ
ละ 100 จ้า วันเซ็ต
โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง ก็มีทั้งคนไทย มีทั้งชาวต่างชาติเนาะ ปะปนกันเนาะ
ดูชัดๆก่อนเลยจ้า
มีบะหมี่ปูเลย
โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากมายครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ ด้านพู้นครับ เต็มคาราเบลครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ คลิปนั้นก็เต็มคาราเบลพี่น้อง แตกเรียบร้อยครับ แต่วันนี้มาที่ Chatuchak ครับ มาที่ตลาดนัดสวนจตุจักร โอ้โห เยอะจริงๆ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นพวกร้านขายเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้าอยู่หม่องนี้ราคาถูกมากพี่น้อง ราคาตัวละ 100 บาทครับ บางร้านก็ราคา 50 บาทครับ ถูกจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่ง Welcome to Thailand เด้อครับ โอ้โห ร้านนี้ขายดีมากครับ ราคา100 บาท150 บาทครับ โอ้โห นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้อง ใครก็ชอบมาเนาะ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ มาเที่ยวเมืองไทย บ่าวนัทชอบพูดนะว่าเมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องขอเชิญนะครับ ขอเชิญให้มาเที่ยวชมสักครั้งนะครับ โอ้โห ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะเนาะพี่น้อง เฮงค่ำคนเฮงหลายครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องย้างหนึ่งรอบเด้อ ย้าง หรือว่าเดินนะครับ บ้านผมฮ้องว่าย้างครับ พวกเสื้อผ้าก็ราคาถูกมากครับ เซลล์180 บาทครับ ถูกจริงๆพี่น้อง น่ามาซื้อใช้นะครับ
Steph Curry with the shot, been cooking with the sauce, Chef Curry with the pot, boy. 360 with the
โอ้โห
ได้
ด้านนี้ก็เยอะพี่น้องนี่ครับ ปะปนกันครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ มาซื้อเสื้อผ้าครับ ราคา100 บาทครับพี่น้องนี่ครับ ถูกมากครับ ถูกจริงๆครับ โอ้โห ถ้าอำเภอฝางผมก็ต้องขอเชิญนะครับ ขอเชิญเธอมาซื้อเสื้อผ้านะครับ ถ้าใครจะกลับบ้านช่วงออกพรรษาเนาะ ก็ขอให้มาซื้อไปฝากพ่อแม่นะครับ ว้าว ร้านนี้ร้านขายรองเท้าพี่น้องนี่ครับ คนเต็มนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ร้านนี้ครับ รองเท้า150 บาทครับ ถูกมากครับ ชาวต่างชาติเพิ่นก็มักมายามค่ำนะพี่น้อง ชาวต่างชาติชอบมาเดินยามค่ำเนาะ ตอนนี้ก็เกือบ 1 ทุ่มนะครับ แต่ร้านขายเสื้อผ้าบ่าวนัดอาจจะไม่ถ่ายทุกร้านด้วยครับเพราะว่ามันเยอะมากครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวฝรั่งครับ มาซื้อของฝาก โอ้โห ร้านค้าร้านขายเยอะจริงๆพี่น้องเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ แต่มองนี้บ่าวนัดไม่รู้ว่าปิดกี่ทุ่มนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าปิดกี่ทุ่มเนาะ ถ้าพี่น้อง FC ชาวกทมเข้ามารับชมก็บอกด้วยนะครับ ว่าปิดกี่ทุ่มครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เยอะมากครับ ด้านนี้ก็ฝรั่งครับพี่น้อง โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ เต็มคาราเบลครับพี่น้อง
แต่ถ้าบอกมีสอง
ทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาติปะปนกันครับ ร้านขายเสื้อผ้าร้านนี้ขายดีมากครับ ราคา40 บาทพี่น้องป๊าด ถูกมากเนาะ ราคา40 บาทครับ สาวชาวต่างชาติครับ <laughs> ก่อนนัดชอบมาแหละครับพี่น้องมองนี้ครับมาหาซื้อเสื้อผ้านะครับ มาหาซื้อเป็นไซส์เพราะว่า ราคาถูกมากครับ บางร้านกับ2 ตัว 100ครับ ถูกจริงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ร้านนี้ก็ขายกระเป๋าครับ เต็มนะครับ ร้านนี้ก็ราคา39 บาทร้านขายแว่นตาครับ โอ้โหถูกจริงๆ150 บาท ปาด ด้านนี้ก็เต็มคาราเบล ด้านนี้เป็นโซนร้านอาหารครับพี่น้อง เป็นโซนร้านอาหารครับ โอ้โห
अरे आप अभी आ जाओ बेडरूम में सोना, हम बाहर।
เป็นชาวต่างชาติครับ หน้าตาเหมือนคนจีนเนาะพี่น้อง หน้าตาเหมือนคนจีนครับ ตอนที่เพิ่นเว้าบอนัดฟังไม่ออกครับ เป็นชาวฝรั่ง โอ้โห โซนร้านอาหารนี่เต็มครับ นั่งเต็มพี่น้องเลยนะครับ ไข่ปลาหมึกทอดครับ พวกลูกชิ้นครับ หมูปิ้ง โอ้โห หมึกสดมหาชัย ไก่สวิงแซ่บซอสเกาหลี ด้านนี้ก็เต็มคาราเบลพี่น้อง เยอะจริงๆครับ
แล้วมันมี
ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยครับ Welcome to Thailand เด้อ เบิ่งแล้วแกมีทุกเชื้อชาติเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยนี่มีทุกเชื้อชาติครับ ด้านซ้ายมือผมก็เอาเป็นร้านอาหารครับ ร้านโถภูครับ โถภูบาร์คาเฟ่
โอ้โหหนูยังไม่จำ
ร้านน้ำหอมเฮมอโรมา บ่าวนัดรู้เวลาแล้วพี่น้อง <laughs> ต่อไปจะมารอบนี้เด้อ จะมาหาซื้อของนะครับ เพราะว่ามันไม่ร้อนเนาะ รอบ1 ทุ่มนี่ครับ โอ้โห อากาศดีมากครับ เป็นชาวฝรั่งครับ ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายทรงครับราคา100 บาทครับ ถูกมากพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ ถูกจริงๆครับ
百货公司的啦，他在那边收完
ร้านขายทรงสางครับ เยอะจริงๆ <laughs> ร้านขายถุงเท้า8 คู่ 100ครับโอ้โหถูกจริงๆ ร้านขายหมวกร้านขายกระเป๋า
ทำงานฝั่งโน้นมาเหรอ
เป็นชาวฝรั่งมากับแฟน <laughs> ร้านขายหมวก โอ้โห แต่คลิปนี้บ่นัดรีบเดินนะครับ กลัวฝนตกครับ ร้านขายทรงช้างนี่พี่น้อง ราคา100 บาทครับ กางเกงช้าง โอ้โห ร้านนี้ก็เต็มครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เบื้องแล้วบอกแล้วว่าฝ่าฝน อาจจะตกนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลมเย็นจ้อยๆครับ คาดว่าฝนจะตกอีกไม่นานนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห นั่งเต็มนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ เป็นชาวฝรั่ง
Do I get them now or later?
ร้านขายนาฬิกาครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง เต็มนะครับ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ คนเต็มนะครับ เพิ่นก็มาเที่ยวซื้อของเนาะ นี่ครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลังกัน มีแต่ชาวต่างชาติพี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้องมาย่างเนาะ มาย่างเที่ยวชมนะครับ แล้วก็ต้องขอเชิญนะครับ ถ้าเผื่อว่างก็ขอเชิญมาซื้อของเนาะ มาหาซื้อเสื้อผ้านะครับ ราคาถูกมากครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อครับ ถ้าเผื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อ สวัสดีครับ Welcome to Thailand.